อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณชายอุ้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วจริงๆอุ้ยตายคุณชายเกิดอะไรขึ้นเหรอคะเนี่ยจู่ๆขึ้นก็มาแต่เช้าตามดิฉันมาเลยค่ะคุณชาย โอ้โหไม่ไหวแล้วจริงๆคุณชายเป็นอะไรคะเนี่ยหรือว่าคุณชายเป็นนักสืบจึงเห็นอะไรผิดปกติจึงมีคลื่นขนาดนี้ก็นั่นน่ะสิก็มาที่นี่ทีไรก็เห็นแต่มีแต่ของปลอมไม่มีของจริงเลยนะเนี่ยอุ้ยตายคุณชายเข้าใจผิดแล้วนะคะที่นี่ของเรามีแต่ของจริงเด้งดึงเด้งดึงค่ะอุ้ยตายเจ้าอย่าโกหกข้าเลยข้ามาสองสามรอบก็มีแต่ของปลอม คุณชายครับเสื้อมาแล้วครับ นี่ไงข้าต้องรีบไปละไม่งั้นอยู่ไม่ไหวเจ้าทำไมล่ะเนี่ยไปให้ไกลเลยนะเจ้า ข้าจะดึงเจ้ามานี่เลยเนี่ยรับยาไปซะเอายาไปซะ มีคุณชายเอายาอะไรเนี่ย คุณชายครับมารอบสองแล้วครับเอาเสื้อมาให้คุณชายแล้วนะครับ เออนี่มารอบสองแล้วนะครับต้องรีบไปแล้วขืนอยู่ไปก็ไร้บ่อย ข้าได้เสื้อคุณชายที่ไรเนี่ยข้ารู้สึกว่ามีความสุข อยากจะมีอะไร something wrong กับเจ้าไปไกลเลยนะเนี่ย